เว้นนี่คือแม่วันศิลป์พี่น้องแทงมา อันนี้เขาเอาขี้เถ้าล้างเอาแล้วแม่นบ่
อีแม่ฉายาที่ว่าพานปุ๋ยหาแท่งปลาไหลหมานครับ
โอ้ยนะ
ลงเลยครับน้ำเดือด
ท่านปุ๋ย ได้ทีแล้วพี่น้อง โอ้น้ำแดงแก้ไว้
นี่ครับอีตุดไทย
เอาใส่ลงไปแล้วก็ เอาแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อึ้ง เบิ่งแน่ล่ะแมงเมา
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เด้อปุ๋ยอีสานบ้านน้องน้อยจ้ามื้อนี้มาอยู่บ้านอัน
ผมไม่ออกกับแกะ
บ้านแม่ใหญ่หมู่บ้านฝนตกพี่น้อง
กินจับไปนะมันกินจับเลยว่าจับอึ้งว่านะ
เบิ่ง อึ้ง อึ้งยางอึ้งยางพี่น้องหากินแมงเมา แมงเมาขี่หมา <laughs> อีโอ้ย
เฮ้ยน้องเฟิร์สจับได้บ่น้องเฟิร์ส
เฮ้ย
บ่จับบ่จับให้มันกินเลย
โอ้หาเบิ่งยากเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
มันตื่
โอ้ยมันตื่นมันตื่น
นกินแมงเมาเว้ยมันคือกินไว้เถอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
นั่นแน่น่ะ
มึงน่ะ พี่น้องพี่น้องเห็นบ่
เขาขอไปแล้วดิ
โอ้ยเขาไปแล้วตัวนึง
เป็นไรมันออกมาเอากิ้วไรมันออกมา
นี่แหละพี่น้องเอ้ย คือเบิ่งดีแต่เป็นตาหักแท้
นี่แหละครับพี่น้อง
นี่
หาเบิ่งยากนะครับอึ่งออกมากินแมงเมา
ไอ้เกี่ยมตัวนี้ ที่ไหนวะ
มันคุ้นคนพี่น้อง
นี
ก็บ่ได้
นั่นเด้แม่
่
จับมันไปกินดอก
นั่นเด้ นั่นน่ะ
นั่นน่ะ ว่าบ่มันแลบลิ้นเอาแลบลิ้นอึ่งตัวน้อยๆ
วะ ไทยให้เบิ่งไทยเบิ่งซื่อๆโอ้
คือแลบลิ้นยาวเอ้า
ยตัวนึง
มาได้ใส่
ตัวนึงมาอีกแล้วพี่น้อง
กระโดด ตัวนึงมาอีกแล้วเอาอีกตัวนึงมาละ
คุณอ่ะ
เอามามันกินน้ำกันเห็นบ่
จับมาเลย
ว่ากล้าจับ
จับโลดว่าเป็นหยังดอก
โอ้ยบ่กล้าจับ
มานี่แล้วเนี่ยจับเอง
ไปไหม วันศีลไปไหม
ฮะลูกใจฟ้า
เพิ่นลึงคนพี่น้อง
นี่คือตาหักแท้
อีมันอยู่อัน
จับเลยนะ
มาลิ้น
อยู่หลอดไฟ
มันลิ้นสั่นๆนั่นคือลิ้นยาวแท้
ไปอีกแล้ว
อีกแล้วล่ะ
นั่น
ไปอีกแล้ว
ตัวใหญ่กินได้โอ้ปาด้
โอ
สิอิ่มเนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง
อ๋อตัวนั้นจ่อยๆโอ้ยกินหลายๆล่ะใหญ่ไว้ๆ
เยอะแล้วนะปุ้ย
นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาดิน สมบูรณ์เนาะหมดแม่งกะหลายมื้อนี้มันออกมาเองเลยพี่น้องเด้อบ่แม่นอึ่งเลี้ยงเด้นี่
ฝนตกมื้อวานนี่ฝนตกฝนตกพี่น้อง
ฝนตกมันออกมากินแมงเมา
เอาไปใส่ละตัวบักใหญ่ไปซะ
เอ้ยแม่เอาไปซองเบิ้ง
สวัสดีครับนะ
เข้าหูออกมาออกมาออกเรื่องมันสิเข้าหู
อะไรสวัสดีครับนะ
โอ้ย
แม่
สวัสดีครับ
เบิ่งมันกิน
อะไรสวัสดีครับนะลูกสวัสดีครับ อยู่อันไฟเฮียนไม่ใหญ่พี่น้อง
เอากำลังกิน
มีหลอดไฟ
มันกำลังกินบ่แม่นลิ้นสั่นๆคือกินไว้น่ะ
เอาพวกมาใส่ไว้กันฮอด10ตัวได้ต้มตัว
<laughs>
อ้าวนี่บอกคุณนี่
อย่าตีมันมันจะกัด
แม่พาไปหาไปเนี่ย
ฮะ
ไป
เห็นบ่
โอ้ยครับพี่น้องบ่หาเบิ่งยากเลยนี่
เห็นบ่เห็นบ่
โทรศัพท์เนี่ย
บ่เห็นบ่เห็นไปแล้วไปแล้ว
บ่เห็นติ
มันไปทางพุ่นได้ตอนนั้นเพื่อนเห็น
โต อ้วนๆว่าเห็นเลย
ดิ้งหน่อยมึงตัดมึงพี่น้องมึงตาดึงดาว ตาดึงดาวไม่กวนนั่นบ่
เตะทาดึงดาวอ่ะผู้ใดสิดึงดาว
นะปุ้ยนะปุ้ย
เอาไปอุ่นมั้ง
ครับครับ
มันแม่ในกวนนั่นแม่นบ่นะมันมีบ่
ไปกวนไหนครับ
น่ะ
เห็นดอกลูกสามันถอดเดี๋ยวมันกระโดดออกมาบ่ได้เอา
เดี๋ยว
เอาเบิ่งมันกินแมงเมานี่อึ่งกินแมง
มันดอก
อ๋อนะปุ้ยบ่เอาบ่
เมา
บ่ลูกบ่เอาเด้ เอาอัน นี่
กินไว้แท้ฮะ
ไทยให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ
นั่น
เด้อพี่น้อง เนี่ย
นั่น
ลึงคนคัก
ไม่กินไม่กินโอ้กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันกินนู่นใหญ่โพด เอ้า ปานเบิ่งของแปลกบัดนี้พี่น้อง
นี่
นะ
นวดศีลตาเหลี่ยมแม่บอยู่หั่น
อันนี้อ้ายเพิ่น
อึ่งยังไงบ่ย้านคนพะนะเออมันคือกินไว้หรือปะ
<laughs>
โอ
บู
้
ย่อยไว้แท้ นั่น
แม่เนาะพี่น้อง
เต้นตั้งไหนบุขันสามตัว
มู
ใครแน่มึง นี่ เอ้ยตัวนี้มึงหันมาจ้อยๆบัดนี้อ้วนแล้ว
เต้นมาเองเลยบัดนี้
พี่แล้ว โดดด้องมา
มันออกมา
ตัวหนึ่งอันย่าน
มือดังแขกๆก็คิงหัวนี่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 
ใส่ ใส่
ได้
ใส่ปุ้ย
นี่นี่โอ้บ่แม่นขี้เกียจ
โอ้ย
โอ้ยนี่มาออกมาเร็วนี่
ออกมาเร็วออกมาเร็วนี่นี่
ยับออกแล้วยับออก
น่ะตาเหลี่ยมแม่มาแล้วอย่าออกอย่าออก
ยับออกยับออกมันกำลังมา
นั่นนั่นนั่น
กำลังเต้นออกมาพี่น้อง
โอ้มันออกมาเอง มันเห็นแมงเมา จะไปไก่มันนะ
อย่าไปใกล้มัน อึง
ป้าแต่บักหลามาเบิ่งตัวนี้นะมา
ตาเหลี่ยมแม่
กำลัง
เบิ่งมาเบิ่ง
เดี๋ยว
บ๊ายบายมันลูก
เดี๋ยวก็มาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวกลับมา
อังมันมาเร็วบ่ต้องไปต่อยมัน
โอ้มันออกไปเองเนาะว่าหันมันมาหลีเฮา
เห็นบ่เอาเข้าไปใกล้อีก
กำลังมากำลังมา เอาถอยแล้วพี่น้อง
ตื่นไป
มึงตัวนี้
มึงมันนี่กินอย่างเดียว
เดี๋ยวตัวนั้นก็เต้นออกมาดอก
อิ่มแล้วบัดขี้โพไข่ปองๆแล้ว
แม่ตกลงเสียต้มปลาไหลเรือเสียท่าขี้พึ่งกันแน่
ต้มปลาไหลอยู่ครับ โอ้ยมันยังล่ะล่ะ
มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้เอามาเร็วเอามาเร็ว
ปลาตัวใหญ่แต่ตัวนั้น
อู้ปลา
โอ้
เบิด
ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้บ่กินได้แมงเมา
ปลา
<laughs> เห็ดไปตัวทิพย์เนาะลูกเอ้ยลุกขึ้นแม่งที่เขาหูลูก
ยกคืนแม่ที่เขาหู
กินน้ำกันโหลดกับอึ่งน่ะ
เอาลูกไกลๆนะ
มันนี้หน่อยก็มู
นั่น
กินแมงเมา นั่น
กินตัวหน่อยตัวใหญ่ก็กินได้หมดบ้า
ไปแล้วอิ่มแล้วตัวนั้นอิ่มแล้วไปแล้วพี่
เออเพื่อนเอาหนังสติงมาทำไม
บ่แม่นตัวนั้นแหละมันมา
น้องคน
บ่ยิงมันดอก
ว่างหันมันย่านคน
เนี่ยมันย่อยง่ายเนาะ นั่น
แมงเมาขี่หมาแมงเมามื้อนี้คนบ่กินเด้
มันนี้มายังเนี่ย
จักโตเดี๋ยวนี้
สามตัว
แมงเมา กับแม่มดแดงแม่พญามัน
โอ้ยแม่ตัวนี้ยืนได้แล้วแม่
ตัวนั้นเต็มปากเลยผู้รู้เลย
เมื่อวานเห็นโตบักใหญ่
หมู่บ้านก็ออกมาติแม่
มันคือเอาอะ
มันฝนตกเนาะ
ก็จะ
บ่ลามันสิเข้าหูได้ลูก
แม่จับให้มันกัน
ฮะ
นี่ละบ้านเฮาดินอุบลสมบูรณ์
ให้มันกินนั่น
อันนี้มันกิน
อยู่นี่ละลูกปะเฮาไปต้มปลาไหลเฮาบัดนี้
บายบาย
ปลามันกินนี่ล่ะ
เอ้ยปล่อยมันกินอยู่นี่โอ้ยบ่ลาเหยียบมันซะเนาะ
โอ้ไปแล้ว
เต้นเข้าไปแล้ว ไปนะเฮา
ลง
แม่มันนี่
ไปต้มปลาไหลน้ำเดือดแล้ว
โอ้
มันกินอยู่นี่ล่ะ พี่น้องมันมาน้ำหลอดไฟ
อึ่งก็ออกมา
<laughs> ฝนตก
นี่ละอัน ภาคอีสานเฮามันหากินง่ายพี่น้อง ไป
ไป มาลายเนี้ยบอกเอาปลาไหลมาพุ่นไอ้ปุ้ย ปลาไหลมา ตอนใดก็เอาลงเลยแหม
เอาแม่แม่ตั้งกล้องอยู่
มาลายยับออกมาลายยับออกยับออกมันสิเด่นใส่
เดี๋ยวมาสิเอามาสิ
พี่น้อง
เดี๋ยวนะครับเนี่ย
เอา
โอ้น้ำเดือดคักแล้ว
เดือดคักแล้วพี่น้อง
นี่แหละครับปลาไหลที่แท่งมาได้ของเว้นนี่คือแม่วันศิลป์พี่น้องแท่งมา อันนี้เขาเอาขี้เถ้าล้างเอาแล้วแม่นบ่
อีแม่สายาดีวะ ผ่านปุ๋ยหาแท่งปลาไหลหมานครับ
โอ้ยนะ
ลงเลยครับน้ำเดือด
ผ่านปุ๋ย
สุดยอดเลย
ตายไปแล้วพ่อ
ตายแล้วลูก
โอ้โห
แม่แท่ง
โอ้ดินพ่อเอาแม่บอกว่ามันตายแล้ว มันจะติด
เอามันถึกน้ำร้อนมันกัน
เอาน้ำมาใส่อีก
แม่บอกละ
หดเข้าตัวลูก
บอก
เดี๋ยวมันร้อนกันเลยปุ้ย
แม่เราไปอาบน้ำกันเด้อ
ละเดี๋ยวปิดไว้จัก ข้าวจักแป๊บกันพี่น้อง ได้ทีแล้วพี่น้อง เออน้ำแดงแก้ไว้ ใส่พริกแกงให้สีสันหนา เป็นตะกินเนาะพี่น้อง
แดงนี่คือ นี่เกียร์เด้อพี่น้องเด้อใส่จักหน่อย
เอาอัน สิเอาใบขามใส่ติ
แม่นใบขามเอาใบขามมัน
บ่ขามสุกติ
ขามสุกมัน บ่มีว่ะว่าขามออก
มีบ่บ่แม่นถามอีแม่มันกันน่ะ
ขอรสชาติออกนิดๆเด้
มันสิบ่หกอันตำติใบขามก็ซะมา
บ่เขาจะตักออก
คือบ่มีอันคือบ่แม่นใบขามอ่อน
นี่พี่น้องใบขามเอาโซดาเลยครับอีสานบ้านเรา จัด
โซดาอิหยัง
แบบบ่ต้องใส่อิหยัง เอาเพียวๆเลย นี่ครับ
กินแต่โซดา
นี่ โอ้แดงครับ
มัน เปื่อยไปหลายปุ้ยตัวใหญ่หลายก็ได้ โดนเติบพี่น้อง อันนี้มาอั่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เรือนแม่ใหญ่
มื้อนี้มาบ้านแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง
พี่มาบ้าน แม่ใหญ่วันศิลป์ของวันศิลป์เนี่ยพี่น้อง อยู่บ้านอยู่เลาะๆกัน
จังสี่แม่เวลาปวดแหม นี่สิไปเหี่ยวเนี่ยเราสิปวด
ไม่เอิ้น
ไปเหี่ยวออกน้อยนึงจังสี่แม่มันปวดแม่
แท็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแดงที่สามเมืองหน่อยครับเอิญสวัสดีจ้า
ปวดแล้วน่วงแบบ จ้องไปหา แหม
<laughs> พี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยมัน อันนี้แม่ใหญ่แล้วนอนอยู่นี่เราบ่มีแห้งพี่น้อง เราเจ็บท้อง <laughs> เรานอนเซามีแห้ง ผงชูรสมาใส่แหน่
เอาใส่ว่าหั่นดิ
เอาใส่แล้วติ
โอ้ยผงชูรสได้บ่โอ้เออยังใส่เอาอันนี้ผัก
หลงติว่าหันเกียร์เด้น่ะ
จี
เออ
โอ้หอมแท้
บัดสุดท้ายจังเอาใบอันผักอีตูไทยใส่เนาะ ไก่ก็ตื่นนะพี่น้องพุ่นมันสูง เอาบ่อันผักอีตูไทยมาถิ่มใส่ก็ เรียบร้อยแล้วตัวพี่น้องกินน้ำกันตัวเฮา
น้ำปลาเนาะ
มาชิมมึงกันน่ะ โอ้ คนลุงงงลิงยิง เฮ้ยตัวไทยมา
นี่ครับอีตูดไทย
เอาใส่ลงไปแล้วก็ซิมมันกันนะ
โอ้แดงตรง
ซิมมันกัน
ต้มน้ำซื่อๆแล้วเอาเศษลงพอมันสุกแล้วเอาน้ำออกแล้วจึงใส่ปรุงเลย แม็ก กินน้ำ
เป้าโดนแท้เปิด
ฮ้อน
<laughs> แซ่บไป
โอ้ยอดขาเทวดาพี่น้องสุดยอด
ไปพี่น้อง
พอกันไหมล่ะพี่น้อง
กินข้าวนำกันจ้า
เออไม่มีของนะ
ไม่ได้ครับพี่น้องกินข้าว
มีอย่างเนี้ย
กินข้าวอยู่ไสครับ
ปลาไหล นี่
ออมซี
นี่ผัดเผ็ดอันนี้
ออมซีน
ออมซีนอันนี้ออมซีน
อันนั้นอย่างนี้
บักม่วงอันนี้
ตัวปลาน้อย
สมปลาหน่อยครับอันนี้บักพริกครับอันนี้บักพริก
แก้วอันนี้ไม่ยังเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่
เหี่ยเบิดแล้วพี่น้อง
อ๋ออันนี้กลางอันนี้กลาง
ปลาทูเค็ม
ดูเข้ม
เอาบ่ล่ะ
มาละมุดไปล่าง
แม่เอาเขา
เอาห้อน
พี่น้องเอ้ยปั่นเขาให้แม่ เอามากันนะ
เอาเขาไหน
ลงปั่นให้เล็กหน่อยบ้างหันนะ
เขานั้นมันจะ
ย่าไหลเด้อ
ไม่แม่ปั่นไหนเอามา
เด้อพี่น้องยังขอน้ำกัน
อีน้องกิวเด้
มันกินบ่มันกินแนว
เขาก็กินหรอก
บ่กิน
บ่กินก็กินเล็กหน่อยบ่กินหรอกพี่น้อง ผู้บ่กินก็บ่กิน
เราก็กินเพื่อจะกินข้าว
แน็กยับ
อันนี้ก็เป็นแต่แซ่บแต่มาม่าแม่สดเบิ่งกันนะชิมเบิ่งกันนะ โอ้ยแซ่บบ่เนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ปะเนี่ย
กินนี่
กินแม่กิน
เอาเนื้อให้แม่
แน่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ตู้กับเขา
เอาไหนแม่
ลูก
ตัวใหญ่น่ะ
เอาตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่
ดีครับน้ำผสม
อย่าเอาหลาย
ควนออกเลยครับ
น้องเอิญเจ้าอีหยังกันน่ะ
นี่เดี๋ยวมีโอกาสมาเห็นแล้วกินบ้านแม่ไงนะพี่น้อง ตัวใหญ่
เออ
สดน้ำน้ำแม่มันจัง
เดี๋ยวเราไปน้ำไปอีก
บ่โหลดที่นั่น เป็นหยังหรอก แล้วไปคิด
ของหวาน
ไม่
มามามา
หวานมาจะใส่
มันกูกินน้ำไม่ไหววางเล่นเหรอ
โอ้หวานกับมาเด้อบัดนี้นี่
ของหวาน
เอาไปออกเวลา
โอ้ย
กินข้าวแล้วต้องกินหวาน
แซ่บป่ะโลด
มา
สิกินอะไรก่อน
กินหวานก่อน แม่เอาบังม่วงไม่หลานเนี่ยเราสิเฮียนแกน แม่ แม่แกไม่ละแน่ละสิเหีย
บ่กินข้าวสิ
โอ้บีใส่เจียว สุดยอดเลยบัด
เอามาตั้งเขาทำไมเนี่ย เอาขึ้นมาใส่
มาลุงดุงขึ้นหน้าคุณมา
แท้กินแล้วสิแท้
แค่ก็กินขนาดอีหยัง
บ่กิน
แม่สดน้ำนั่น
เนี่ยน้ำยังบ่หลาย
เอากินน่ะ กินอยู่นี่ดิ
กินถึงบ่
กินได้ยายสดๆนี่อยู่
หนึ่งเด้อมันรุ่นนั่นครับ
สุดยอดเลย
อะไรอ่ะ
จ้างก็นี่อีก
แม่
สิลองมึงดู
ลองมึงบัดเนาะ
หา
ตัวใหญ่ๆนี่หนึ่ง
แม่มากินน้ำแม่
ขาไก่พวก
คือสิพูดง่ายๆเนี่ยเนาะ
ถ้าบอกพริกแก้วสมมันเสียงเนื้อหวานๆจุ
คืออยู่ไปลุง
ไปถามเด็กกาเด้อนั่นล่ะผู้ใครอยากกิน
ข้างกลางเนาะ
แม่
เอาเขาบ่ล่ะ
เราเอง
เกือบมาหลายแท้เขาเนี่ย
คนหลังหาเนาะ
เลยเอาไว้หั่นน่ะ
เอาก็กินเราจะลงมา
เนื้อแตกผู้ยุออก
มองบ่ไปทำมันน้อย
มันถือบี
ถือความร้อน
มันบีอยู่นำอีแม่
แม่น
อืม
อันนี้เขาตำแก้วสมสมเผ็ดๆนะ
โอ้
ขมขม
เอาตาเลยนะ ลองเบิ่งเมนูรุ่นพุ่นละ
ขมไหมลูกมันถือบีโอ้ยแต่เนื้อมัน
อยู่หม้องใดแม่
เดี๋ยวพี่น้องฝีมือแม่วันศิลป์ว่ามันคักขึ้นหน่อยพี่น้องเอ้ย
ตาก็บ่ได้
เนื้อเนื้อน่ะ
อะไรวะลูกนี่อ่ะนี่แม่เอาให้
เอาจานไปเลย
มันตัวใหญ่มันก็เลย
ไหนว่าฮ้อนบ่บ่มีไอ้
เอาจานนี้ไปสิ
ตักมาให้น้องเปิดทางนี่
โอ้ยถือบีพี่น้อง ว่าสิว่ามันบีไปย้วน
มาลาสิผมบ่พี่แม่ลูกเอาออกแม่เอาออกมา
อยู่น่ะ
บ่บ่ขมดอกบีไปกินแล้ว
เอา
ปวดสังเกตแล้วพี่น้องคนแถวว่ามีสิหยาแกนมะม่วงเนาะ
แฮมบ่ได้บ่เข้าอันนี้น้องได้แต่น้ำ บ่ได้เนื้อจักกินนี่เลย ได้แต่ตอนนิดหน่อย
ให้เราเพิ่งเขียวกับบ่มีเนาะ มันสิลูกเป่าคอเด้
มันขมบ่ล่ะลูกเบิ่งนะ
มาเด้อครับเด้
คันขมบ่ต้องกิน
อ
เอิ้นไผแม่มากินน้ำเอิ้นอยู่คนเนาะ
ลุงจุงฝากอันแม่ลอยให้เพื่อนอีแม่ อีปอ
เจ้าบอกว่าซื้อใครเนี่ย
ไปอีก
ป่าแม่ว่า ป่าผี
ไปอีก
วันบูลุงอีทมากินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
ปลาละจีปลาละจีเนี่ยลุงบัต
เออปลารตีลุงบัด
ไอ้โจไอ้โช
เอาให้กินให้กินด้วย
บ่
มันอะไรไปคักไหล
ยามกินข้าวมันบ่ได้เว้ากัน
ตอนเมื่อเราสร้างนั้นคือ
เจ็บไร
น้องถึงมัน
ปฏิเสธตอนไงครับพี่น้อง ในกับใน
เอาตัวน้ำไปน้ำหมู เก่ง แบบ
ที่คำถามเลยบ่มี
มี
เอาถาม
กบอะไรมีสองขา
อืม
เออบ่แม่น ปลาอะไรอยู่ในน้ำสีแดง
อีหยังเกาะ
ปลาอะไรอยู่ในน้ำสีแดง
ปลาข้างน้ำสีแดง
ป้าก็คิดเดี๋ยวดิ
กินเบิ้ง
ปล่อยให้งงเลยแล้ว
บ่คิด บ่คิดคิดเดี๋ยวน้ำปวดสมอง
อย่าปาก
คิดเดี๋ยวน้ำปวดสมอง
แต่จะเลยถ่ายคลิปเห็นไหม
เอาตัวนี้หน่อยหนึ่งจังเปื่อยดี
เอาเลยเนี่ย
ขมขมอยากกินลูกอันนี้ขมขม
เนี่ยแล้ว
แล้วแม่ตัก
พี่น้อง
แล้วแม่ตักให้แม่
เล่าอันนี้
เอาลูกอ่ะ
ผม
บ่ขมที่อันนี้
กินมาได้กระถือจ้าอันบี
เนี่ยอันนี้นี่ ก็บ่เอาไป
อ๋อใส่มา
ออกไปมัน
เอามาพี่เอาเลยผม
แม่เรากินหรอบ่
จับ
อ่ะมันไข่แต่เนี่ย อันนี้มันขมมันก็น่าลูกสิกินเองแม่
โอ้ยอันนั้นใคร
บีแม่กินไปแล้ว
เปิดเอาเนื้อมันในลูกอันนี้บ่ขมดอก
มาแล้วเขาว่า
ไอ้บังมอง
ยิ้มบอกม่วง ยิ้มมากมาก
บไดอิ่มมาม่ายิ้มมอง
ที่ เครื่องระบอกเสียงบอกลาว่าถึง
ดียังไงครับ คุณโจ้รถไถ เรียกว่ารถวิ่งฟูล่ะ จังบิน มินเจ็ตก็มีบัตรที่นี่โอ้ยงานนี่ก็มี
จากไรเด้อ
ไอ้ จับครับ
อันเจ้าจำแก้วบ่
บ่เผ็ดบ่ได้ แซ่บท้อง แซ่บสิบ่กินของพี่เถอะเด้เดี๋ยวกับเขาก็ใส่หน่วยเดียว แต่ไปมาเลยเดี๋ยวบ่กินบ้ากันกินนั่น อื่นหมกกบเนี่ย จะสั่งหมกกวนน่ะ
บ่หมกแล้วขายมาเฮ็ดเองแล้ว ทำมาเฮ็ดเอง
แม่จาลาเลิกเรียนมาก่อนเด้อแล้วสาวก็เลยที่ฝีมือแม่
ครับ
จงไว้ให้ดอกจงตองไว้ให้ดอก
จงจะตอง
ไว้ถ่ายให้เลี้ย
เสียงบอก
โอ้ย
เนี่ย
อิ่ม
จำ
เดี๋ยว
กินข้าวละ
ลุกขึ้นลุกขึ้นหามนอนคุณไม่ให้นอน
โอ้ย
อย่าฝากไปแล้วมาอย่าฝากไปนะ
คลิปนะลูก
เดี๋ยวถุงมาเฮ็ดหวานเย็น
พี่น้อง
เปิด
ยังมี มันตินมีสองคำถาม
เอาค่ะเนาะ
มะเขือ
เอาเขาอยู่พ่อลูก
เอาเหลือ
เอานะพอซิมา
เอาค่ะ
บ่เผ็ด
เมล็ด
บ่เผ็ด
มาเมล็ดมีหน้าที่อะไร
บ่เผ็ดเด้
ใครจะติดแกงเลยคือ
ตัวใหญ่เลย
เมล็ดมีหน้าที่อะไรพี่น้องพี่น้อง
มันหยาบตั้ง
คิดคิดคิด
บ่เปื่อย
ยังว่าตัวปุ้ยว่าจำเจียวบ่ว่าจำบ่ได้ดอกซั่นดอก
ไม่ได้ใส่แบบพริก
อันนี้บ่เผ็ดดอกมันก็เผ็ดใบกะเพรามันนี่
มือปิดคลิปเร็ว
มาลาปิดคลิปนะครับ
คลิปเฉลยยังก่อนปลายังก่อนเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเรื่องครับในอีสานมึงหน่อย คลิปนี้ขอความไว้ซ้ำอีกคนนะครับ สวัสดีครับ
เฉลยก่อน
เฉลยไปปลายังเพียงปลายังก่อน
อีจกปาก
ปลากระป๋อง
ปลาอย่างในน้ำแดงมาดิ
คุณบลาวางเลยกว่าคำถามปลายังสีแดง
ว่าจะไข่ปลา
ปลาอย่างอยู่ในน้ำสีแดง
โอ้ตี
ปลากระป๋อง
จางเขาพี่น้องเลย
คำถามที่สองเนี่ยคือว่าสิถาม
คือพันเลยอยู่
สิท่านใดเอาคลิปหน้าพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้สักหนึ่งก่อนจ้า
เดี๋ยวมาเล่นมีหน้าที่สืบพันธุ์
โอ้นี่เตี๋ยคำถามที่สอง
เอาไปบ้านด้วย
เอาตีทั้งท่านตีเอามื้อนี้เอาไว้สักหนึ่งก่อนจ้า
สวัสดีครับ
แม่อยาก
สวัสดีครับแม่มาลา
บ๊ายบายแม่